ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ โรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัสเป็นอย่างไร ฟังคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้และคำแนะนำครับ โรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส มีอาการอย่างไร และเกิดจากเชื้ออะไรบ้างครับ
โรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัสอาจมีอาการไข้ ไอ เจ็บคอ คัดจมูก น้ำมูกไหล เสียงแหบ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว ผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนถ่ายเหลว และการรับรสหรือกลิ่นผิดปกติร่วมด้วย ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการรุนแรงเช่นปอดอักเสบ อาจมีอาการไข้สูง ซึมลง สับสน หายใจหอบเหนื่อย แน่นหน้าอก หรือบางรายมีภาวะความอิ่มตัวออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า94%เป็นต้นอาการเหล่านี้เกิดจากเชื้อไวรัสได้หลายชนิด เช่น โรคไวรัสไข้หวัดใหญ่ โรคโควิด -19 โรคการติดเชื้อไวรัส RSV พาราอินฟลูเอนซ่า และไรโนไวรัส เป็นต้น อาการจากเชื้อไวรัสเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกัน ไม่สามารถจำแนกได้จากอาการและการตรวจร่างกาย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องอาศัยการตรวจพิเศษเพิ่มเติม
ขอคำแนะนำในการดูแลรักษาครับ
สำหรับผู้ป่วยที่แข็งแรงดีและอาการไม่รุนแรงนะครับ สามารถหายเองได้สำหรับผู้ป่วยที่อาการรุนแรงและเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ อาจมีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงที่ปอดและหัวใจทำให้เสียชีวิตได้ การรักษาด้วยยาต้านไวรัสในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มที่มีอาการรุนแรงจะทำให้หายเร็วขึ้นและลดภาวะแทรกซ้อน แต่ต้องให้ยาในเวลาที่เหมาะสมสำหรับโรคโควิดควรได้รับยาต้านไวรัสภายใน 5 วันหลังจากเริ่มมีอาการสำหรับโรคไข้หวัดใหญ่ควรได้รับยาต้านไวรัสภายใน 48 ชั่วโมงหลังจากเริ่มมีอาการจะทำให้อาการดีขึ้นชัดเจน เนื่องจากโรคโควิดมีความรุนแรงมากกว่าไข้หวัดใหญ่ และยาต้านไวรัสโควิดและไข้หวัดใหญ่เป็นยาคนละชนิดกัน ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงและผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงแนะนำให้ตรวจคัดกรองโควิดด้วย ATK ก่อนมาพบแพทย์จะได้รับการรักษาที่รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่กลับมาระบาดอีกแล้วนะครับ การฉีดวัคซีนมีความสำคัญอย่างไรครับ
วัคซีนไข้หวัดใหญ่มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงนะครับ นอกจากป้องกันการติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่แล้ว ยังสามารถลดความรุนแรงและภาวะแทรกซ้อน เช่นโรคหัวใจวายที่จะเกิดตามหลังการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้อีกด้วยนะครับ
ชวนกันไปออกกำลังกาย สร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันไข้หวัดใหญ่ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน